รื่องของการตั้งงบประมาณทางด้านรายรับและด้านรายจ่ายใน ข้อ ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย การตั้งงบประมาณทางด้านรายรับและด้านรายจ่าย หนึ่งจุดหนึ่ง การตั้งงบประมาณทางด้านรายรับและรายได้ที่จัดเก็บเองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาษีจัดสรรและเงินอุดหนุนทั่วไป และการตั้งงบประมาณทางด้านรายจ่ายให้กระทำตามที่มีกฎหมายระเบียบกฎกระทรวงข้อบังคับคำสั่งหรือหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยกำหนด เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอน รวมทั้งแนวนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ตามแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็รูปแบบ และการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือที่อ้างถึง สาม ก็คือหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่วหนึ่งศูนย์เก้าห้าลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ โดยให้ใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง การตั้งงบประมาณโครงการประเภทงานก่อสร้าง ในการตั้งงบประมาณประเภทโครงการก่อสร้างในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด เนี่ยทำอย่างไร ตรงนี้นะครับ ให้จัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายโครงการ โดยการแสดงราคากลางค่าวัสดุครุภัณฑ์ค่าแรงและราคาต่อหน่วย นะครับจะต้องจัดทำประมาณการรายจ่ายโครงการราคากลางค่าวัสดุครุภัณฑ์ค่าแรงและราคาต่อหน่วยโดยวิธีการเนี่ยให้จัดทำเป็นเอกสารแยกต่างหาก จากร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี แล้วจัดส่งให้สภาท้องถิ่นไปพร้อมกับร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับให้ทำแยกออกมาต่างหากและจัดส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอ พร้อมกับร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่สภาท้องถิ่นให้ความเห็นชอบแล้ว เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณา สำหรับหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างของทางราชการก็ให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ หนึ่งจุดสาม การเขียนรายละเอียดคำชี้แจง งบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่นให้ถือปฏิบัติตามหนังสือที่อ้างถึง สี่ คืออะไรครับก็คือหนังสือของกระทรวงมหาดไทยที่วเก้าศูนย์ เจ็ดหก ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับตรงนี้ในส่วนของการตั้งงบประมาณทางด้านรายรับและด้านรายจ่ายนะครับ